วันนี้จะมารีวิวน้ำหมักนะคะ น้ำหมัก น้ำหมักปลากับ เศษกุ้งนะคะ เศษเปลือกกุ้งของเราหมักไว้สามเดือนนี่ อันนี้เรากรอกไว้เมื่อวาน นี่ค่ะ ได้มาแบบนี้ขวดละห้าสิบบาทนะคะ ค่าจะส่งหกสิบบาทใส่ได้หกขวดนะคะ อันนี้ขวดหกร้อยมิลลิลิตรนะ นี่ใส่แล้วมีประโยชน์ยังไงมาดูกันจ้า นี่ค่ะรถเยเวล่าก็เยเวล่าก็ดอกมาดีมากเลยนะคะนี่ สวยๆเลยดูมีแต่ดอกมีแต่ตุ่มดอกขึ้นนะคะ อันนี้เราตัดใบแล้วก็นี่เขาแตกใบใหม่มานะคะ อันนี้ใช้สำหรับเยเวล่าเราใช้อยู่ประมาณอาทิตย์ละสองครั้งนะคะผสมน้ำรดก็คือน้ำหนึ่งฝักบัว บัวใหญ่นะคะ ประมาณยี่สิบลิตรเนาะ หรือประมาณยี่สิบลิตรก็ได้ ใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีหนึ่งบัวรดน้ำนะประมาณสิบลิตรก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะนี่ ผสมน้ำแล้วก็เอารดแบบนี้เลยค่ะเนี่ย ต้นแข็งแรงนะคะ สวย แบบนี้เลยจ้างามๆออกดอกให้เราชมด้วยนะคะเร่งปุ๋ยเร่งใบเร่งดอกนะคะ ดินก็ดีนะคะ สวยงามค่ะ